ครับ สวัสดีฮะผมเก่งไกรวิทย์นะครับ ภาพเสียงคู่เลิฟตลอนทัวร์นะฮะ ก็ได้รับคำท้าทายนะครับ มาจากคุณณรงค์พรหมจิตนะครับ ผู้ที่ทำหลาดปล่อยของที่ภูเก็ตนะครับ ขอบคุณครับพี่ณรงค์ครับ นะฮะก็ใส่น้ำแข็งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็มาอยู่ในสภาพนี้นะครับ เพื่อที่จะรับคำท้าจากคุณณรงค์นะฮะก่อนอื่นก็ต้องขอท้านะฮะท้าต่อไปยัง3คนนี้นะครับ3คนนี้นะครับ คนแรกก็คือคุณเบนไซหุ่นน้อยนะครับ พิธีกรรายการชุมทางเสียงทองช่อง7สีนะครับ แล้วก็คนที่2นะครับ ขอท้าไปยัง คนลูกทุ่งอีกคนหนึ่งนะฮะคนลูกทุ่งนะฮะคุณรุ่งสุริยานะครับ และอีกท้าหนึ่งนะครับ ก็ขอท้าไปยังกลุ่มของโต้คารมมัธยมศึกษานะครับ ทุกคนเลยนะฮะเราจะมีการรวมพลโต้คารมมัธยมศึกษานะครับ วันที่ 30 สิงหาคมนี้นะฮะก็เท่าที่นึกออกตอนนี้นะฮะก็มีคุณเป้ยุทธวีเหมพันธ์นะฮะบดินทร์เดชานะฮะคุณเอกพงษ์ประสุนะฮะอยู่ที่สวนกุหลาบนะฮะปัจจุบันก็ทำงานเป็นผู้บริหารที่กิฟฟารีนนะฮะก็แล้วก็มีคุณอ้วนนะครับ มีคุณนัทบรรทัดฐานนะครับ มีคุณอ้ำบรรพตฉายมุกดานะครับ มีคุณเหมียวมรกตนะครับ มีคุณบุษรินนะครับ มีคุณโอ๊กนะฮะแล้วก็มีพี่ปุกนะฮะก็เอาเป็นว่าใครก็ตามแต่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโต๊ะคารมมัธยมศึกษานะครับ ขอเชิญทำบุญหมดเลยนะฮะเดี๋ยวผมก็จะไปทำบุญให้กับสภากาชาดไทยนะครับ เอาละฮะขอบคุณมากนะครับ ขอท้านะครับ Ice Bucket Thailand ครับ สวัสดีฮะ เย็นจริงๆ